ใครจะไปก็ไปสิมันแผ่นดินผืนนี้ใครไปไหนก็ไปได้หรือใครจะไปก่อนไปหลังก็ไม่มีปัญหานี่ผมไม่ได้ ขัดข้องผมไม่ได้ไปผูกขาเขาไว้นะ ท่านก็ไม่ได้ผูกขาผมผมไปไหนก็ไปได้ท่านจะไปไหนก็ไปได้ ไปเวลาเดียวกันก็ได้ ไม่มีปัญหาหรอก
มองว่าเป็นยุทธศาสตร์ไหมคะเพราะว่าในกระแส
ขอบคุณครับพี่
นายกกับพลเอกประวิตร
เราได้คุยกับนายกยังครับตอนนี้
คุยทุกวันเลยโอ้ถามอยู่ได้คุยทุกวันเลยโอ้ถามอยู่ได้
ถ้าเราจะไปชุมพร
ไม่มีปาดหน้ากันแล้วจะไปพร้อมกันเลยใช่ไหมคะวันเสาร์นี้ลงพื้นที่ภาคใต้
มีบอกว่าวันที่ ยี่สิบแปด ท่านจะไปชุมพรนะคะ
ความขัดแย้งระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรซึ่งนำมาสู่ศึกการไล่ปาดหน้าของสองนายพลอย่างหนักหน่วงคนหนึ่งอายุใกล้ แปดสิบ อีกคนหนึ่งใกล้อายุใกล้ เจ็ดสิบ นะครับแล้วนำไปสู่การระเบิดอารมณ์อย่างต่อเนื่องของท่านพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรนะครับเมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุการณ์ที่พลเอกประยุทธ์นั้นระเบิดอารมณ์อย่างเคร่งเครียดนะครับจากการที่ มีรายงานนะครับว่าพลเอก มีการนะครับถูกประชาชนไล่นะครับที่เยาวราชนะครับหลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่ได้มีการไม่พอใจนะครับมีการ วางแฟ้มลงกลางโพเดียมของผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็ไม่ยอมแถลงข่าวอย่างปกติที่มักจะทำกันมีการทิ้งแฟ้มให้ผู้สื่อข่าวนั้นไปอ่านคำแถลงกันเองแค่นี้ผู้สื่อข่าวก็ตกตะลึงนะครับถึงกับมีการโห่กลางทำเนียบวันนี้ที่ทำเนียบนั้นร้อนตั้งแต่เช้านะครับเพราะว่ามีข่าวลือสะพัดว่าสงครามปาดหน้ากันระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรซึ่งหมายถึงเดิมพันในการเป็น ผู้นำประเทศต่อไปในอนาคตของทั้งสองคนด้วยนั้นได้ลุกลามมาถึงจุดที่นะครับหากสัปดาห์ที่แล้วเราได้เห็นภาพที่พลเอกประวิตรโดดประชุมครม.ไปหานายกอบจอดีตกำนันนะครับในวันอังคารส่วนพลเอกประยุทธ์นะครับไปราชบุรีไปผัดหมี่ซั่วโชว์ในวันตรุษจีนเพื่อดูดสสประชาธิปัตย์ในวันพฤหัสแล้วพอถึงวันเสาร์พลเอกประวิตรก็ไปนครสวรรค์เกือบเดินสะดุดหกล้มกลางงานตรุษจีนมีการลำป้อนะครับกลางสาวนครสวรรค์จำนวนมากขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็จะไปวันที่สามสิบหากข่าวนี้ทั้งหมดทำให้ประชาชนเห็นถึงความเหลวไหลและการแข่งแย่งอำนาจจนน่าสมเพชนะครับวันนี้ความน่าสมเพชทั้งหมดของความกระหายอำนาจได้มาถึงจุดที่ตั้งแต่เช้านะครับข่าวสะพัดทำเนียบรัฐบาลว่าพลเอกประยุทธ์นะครับซึ่งอยู่รวมไทยสร้างชาติเรียบร้อยแล้วแล้วกำลังจะลงชุมพรนะครับซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญของรวมไทยสร้างชาติเป็นพื้นที่ซึ่งคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนั้นเคยไปร่วมงานแข่งเรือนะครับแล้วก็หมายมั่นว่าน่าอย่างน้อยในบรรดาเขตต่างๆทั่วประเทศไทยสำหรับคนที่ดูถูกว่าพรรคนี้จะไม่ได้สสเขตเลยนั้นชุมพรน่าจะเป็นเขตหนึ่งที่พลังเออรวมไทยสร้างชาติได้สสนะครับวันนี้ข่าวสะพัดทั่วทำเนียบตั้งแต่เช้านะครับว่าหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จะไปรวมไทยสร้างชาติในวันเสาร์พลเอกประวิตรก็จะไปชุมพรด้วยนะครับมาถึงจุดนี้แล้วนั่นคือสองลุงนะครับประกาศอย่างไม่เป็นทางการว่าอาจจะมีการลงพื้นที่ประชันหน้ากันในกรณีพลเอกประวิตรนั้นรายงานระบุว่า รอทีมยุทธศาสตร์พลังประชารัฐเคาะว่าจะเอาประวิตรไปลงชุมพรพร้อมกับพลังประชารัฐหรือไม่นะครับเรื่องนี้วงการการเมืองซีดปากด้วยความมันนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงคือณเวลานี้มีนักการเมืองประเภทนะครับข้าสองเจ้าบ่าวสองนายรับตังสองทางนะครับพร้อมจะโกยเงินจากทุกคนนะครับที่ยังไม่ยอมแสดงตัววันไหนเสี่ยตู่มีกิจกรรมในพรรคก็ไปโผล่กับกลุ่มเสี่ยตู่วันไหนเสี่ยป้อมมีกิจกรรมก็ไปโผล่กับเสี่ยป้อมดังนั้นมองกันว่าเสี่ยตู่กับเสี่ยป้อมอาจจะถึงเวลาที่ ต้องการความชัดเจนนะครับจากกลุ่มนักการเมืองแนวนกสองหัวแบบนี้การลงชุมพรก็น่าจะเป็นวันตัดสินว่าถ้าใครไปชุมพรกับตู่ก็คงไม่อยู่กับป้อมและถ้าใครไปกับป้อมก็คงไม่อยู่กับตู่ดังนั้นปฏิบัติการตัดท่อน้ำเลี้ยงจ่ายสองทางให้นักการเมืองกลุ่มกินสองต่อก็จะยุติลงทันทีนะครับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนี้บรรยากาศที่ทำเนียบก็เป็นไปอย่างเคร่งเครียดนะครับพลเอกประยุทธ์เองผู้สื่อข่าวพยายามถามตั้งแต่เช้าเรื่องลงชุมพรจะลงไปพร้อมประวิตรหรือไม่นะครับนักข่าวถามทีไรพลเอกประยุทธ์ก็หน้าตาหงุดหงิดอย่างต่อเนื่องนะครับตอนเริ่มประชุมครม.ก็หงุดหงิดยิ่งไปกว่านั้นนะครับหลังประชุมครม.ก็หงุดหงิดจริงๆก่อนประชุมครม.หงุดหงิดมากขึ้นด้วยเพราะว่าผู้สื่อข่าวทำเนียบได้ถามเรื่องซึ่งสื่อที่มีกระดูกสันหลังต้องทำและน่าชมเชยนะครับนั่นก็คือถามเรื่องรัฐบาลคิดอย่างไรกับการอดข้าวของตะวันและแบมซึ่งอดอาหารนะครับอดน้ำประท้วงคดีหนึ่งสองครบเจ็ดวันเรียบร้อยแล้วจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวหรือไม่นะครับเรื่องนี้ต้องชมนะครับเพราะว่าขณะที่สื่อหลายค่ายยังไม่กล้าถามนะครับสื่อทำเนียบได้เอาคำถามนี้จ่อปากพลเอกประยุทธ์แล้วซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ตอบแต่อย่างใดนะครับหลังจากประชุมครม.เสร็จผู้สื่อข่าวถามพลเอกประยุทธ์เรื่องพลเอกประวิตรต่อความสัมพันธ์มีอะไรบ้างพลเอกประยุทธ์โมโหใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับบอกว่าพลเอกประวิตรจะไปที่ไหนก็ได้ผมไม่ได้ผูกขาท่านเอาไว้ย้ำนะครับว่านี่คือคำพูดของคนหกสิบแปดพูดถึงพี่ใหญ่ที่แก่กว่าตัวเองสิบปีและเป็นพี่ซึ่งเลี้ยงดูดูแลน้องๆกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนนายทหารด้วยกันว่าพลเอกประวิตรจะไปไหนก็ไปนะครับผมไม่ได้ผูกขาท่านเอาไว้นะครับแล้วก็แสดงอาการหงุดหงิดเกรี้ยวกราดนักข่าวว่าเลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วนะครับไม่มีประโยชน์ในการเสนอข่าวแบบนี้นะครับผู้สื่อข่าวพยายามถามต่อว่ามันเป็นการปาดหน้ากันลงพื้นที่ใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์เริ่มอารมณ์ขึ้นนะครับบอกว่าที่คนมองแบบนี้มีแต่สื่อพูดคนอื่นเขาไม่ได้มองกันนะครับแล้วในสุดก็มีการระเบิดอารมณ์เดินหนีนักข่าวไปทันทีนะครับขณะเดียวกันพลเอกประวิตรวันนี้ก็ค่อนข้างเกรี้ยวกราดเป็นพิเศษนะครับผู้สื่อข่าวพยายามถามเช่นเดียวกันว่าการปาดหน้าพลเอกประยุทธ์การปาดหน้าพลเอกประวิตรแบบนี้นะครับเป็นการประลองกำลังกันหรือไม่จะไปลงพื้นที่ที่ชุมพรพร้อมกันหรือไม่นะครับรอบเช้าผู้สื่อข่าวพยายามถามพลเอกประวิตรมองด้วยหางตานะครับด้วยสายตาที่ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อนะครับหลังจากนั้นนะครับพลเอกประวิตรถูกผู้สื่อข่าวถามอีกรอบหนึ่งในการประชุม หลังจากการประชุมครม.เสร็จสิ้นนะครับผู้สื่อข่าวถามคราวนี้ พลเอกประวิตรอารมณ์ขึ้นทนไม่ไหวนะครับฟังเสียงแล้วน่าจะเป็นผู้สื่อข่าวของ Voice ที วี คุณก้าวเนี่ยนะครับถามพลเอกประวิตรนะครับเรื่องยังคุยกับประยุทธ์หรือเปล่าในสุดพลเอกประวิตรระเบิดอารมณ์นะครับบอกว่ากำลังคุยคุยกันอยู่ทุกวันถามอยู่ได้นะครับและพอถามเรื่องของการลงพื้นที่ชุมพรนะครับพลเอกประวิตรก็เริ่มระเบิดอารมณ์และตะคอกเสียงดังนะครับจนเกิดบรรยากาศวงแตกกลางทำเนียบทันทีนะครับขณะเดียวกันนะครับตอนเย็นมีการประชุมพรรคพลังประชารัฐผู้สื่อข่าวถามต่อเรื่องของการลงพื้นที่ว่าจะไปภาคใต้หรือไม่พลเอกประวิตรอารมณ์ขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับตะคอกเสียงดังว่าไม่มีถามอยู่ได้เดินเข้าไปในลิฟต์ก็ยังอารมณ์ขึ้นนะครับเป็นบรรยากาศที่สองลุงนะครับสุขภาพร่างกายอาจจะไม่ไหวแต่ว่าความเมามันในอารมณ์ในการระเบิดอารมณ์กลางทำเนียบนั้นพุ่งกระฉูดรัฐมนตรีหนุ่มๆถือว่าความสามารถในการระเบิดอารมณ์กลางทำเนียบนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุทินจุรินทร์ธนกรยังไม่สามารถสู้กับพลเอกประวิตรในวัย เจ็ดสิบแปด และยังไม่สามารถระเบิดอารมณ์สู้พลเอกประยุทธ์ในวัย หกสิบแปด ได้นะครับพลังประชารัฐเองวันนี้ถือว่าเป็นวันที่พลเอกประวิตรน่าจะมีความสุขนะครับเพราะว่ามีการเปิดตัวผู้สมัครกทมชุดใหญ่แล้วก็โชว์ศักยภาพในการดูดนะครับเพื่อไทยประชาธิปัตย์ไทยรักไทยนะครับหลายคนทยอยเข้าพลังประชารัฐไปอดีตเพื่อไทยท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณ ภักดีหารหิมะทองคำเขตลาดพร้าววันนี้ไปพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วนะครับคุณสกลทีก็กลับมานะครับนำทัพนำทัพพลังประชารัฐในการสู้ศึกกทมประชันกับพลเอกประยุทธ์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณธนกรนะครับวันนี้ออกมาพูดเรื่องกรณีสววันชัยบอกว่าชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นชื่อพรรคอัปมงคล ผวนกันแล้วเป็นคำว่ารวมธาตุสร้างชัยนะครับ คุณธนกรบอกว่าไม่สนใจเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของสวใครอยากจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับคุณสมศักดิ์นะครับแกนนำกลุ่มสามมิตรวันนี้ถูกผู้สื่อข่าวถามอีกว่าจะย้ายไปอยู่รวมไทยสร้างชาติหรือไม่ได้ย้ำกับท่านผู้ชมไว้นานแล้วนะครับว่าสามมิตรจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์นะครับเพราะว่าถ้าหากสามมิตรไปพลังประชารัฐก็กลายเป็นพรรคไส้กลวงทันทีนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณสมศักดิ์ถูกผู้สื่อข่าวถามว่ายังอยู่กับพลังประชารัฐหรือไม่นะครับคุณสมศักดิ์ไม่ตอบบอกว่ายังไม่ถึงเวลานะครับผู้สื่อข่าวพยายามถามต่อว่าแล้วธรรมนัสกลับมานะครับจะอยู่ต่อหรือไม่ก็ไม่ยอมตอบแต่อย่างใดนะครับขณะเดียวกันนะครับอีกคนหนึ่งที่มีบทบาทในการเล่นงานพรรคฝ่ายค้านนะครับคือคุณสนธิยานะครับซึ่ง เป็นคนของฝั่งของรัฐบาลเองนะครับซึ่งก็ได้มีบทบาทในการยื่นจะยุบพรรคเสรีรวมไทยจากการไปฟ้องพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์นะครับวันนี้ก็ถูกคุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับจากพรรคเสรีรวมไทยสอนมวยนะครับนั่นก็คือบอกคุณบอกคุณสนธิยาว่าจะไปยื่นเอาผิดเสรีรวมไทยเนื่องจากคุณวีระแล้วก็สมชัยศรีสุทธิยากรเป็นคนของเสรีรวมไทยนั้นคุณสมชัยบอกว่า ทั้งสองคนนะครับไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคแต่อย่างใดแล้วก็บอกคุณสนธิยาว่าอยากจะร้องทั้งทีสะท้อนความรู้หัดมีความรู้ทางกฎหมายบ้างนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่คนของพลเอกประยุทธ์หรือคนของพลเอกประวิตรหน้าแหกนะครับไปยื่นเรื่องร้องเอาผิดคนอื่นแต่ถูกเขาด่าว่าไม่มีความรู้ทางกฎหมายอย่าร้องมั่วซั่วส่งเดช